เพชรมรกตอยู่ค่ายตลอด
อะไรครับ
อยู่ค่ายตลอดไหม
อยู่ค่ายตลอดครับ
กี่ซ้อมมากี่วันละ
ซ้อมมา ได้ประมาณ1 เดือนครับ
1 เดือนก็ซ้อมรอรายการแต่ก็ไม่ได้เร่งมากใช่ไหม
ครับผม ก็ไปเรื่อยๆครับผมทำร่างกาย
ทำร่างกายก็สภาพร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ได้ร่างกาย
ตอนนี้ก็ประมาณ40-50%ครับผม
40-50
ครับผม
40-50แบบที่ว่ายังไม่มีรายการขึ้น
ครับผม
ก็ยังรออยู่น่าจะเป็นตะวันฉายไหม
ยังรอครับ ครับผมตะวันฉายแน่นอนครับ
น่าจะเป็นตะวันฉายแน่นอนแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
น่าจะประมาณเดือนตุลาครับ
ตุลา ก็อีกประมาณเดือนนี้เดือน7อีกประมาณ2 เดือน3เดือน
ครับผม
น่าดูแล้วคู่นี้เนาะ
ครับ
คู่ที่ใครๆก็อยากเห็นชก
ครับ
เป็นไงบ้างเขาดูว่าเราเป็นรองอะไรเงี้ย
ครับผม ก็ ผมก็จะพยายามซ้อมให้ดีขึ้นครับผมซ้อมให้มากกว่าเดิมครับ
อยู่ที่สภาพร่างกายการฟิตซ้อมอย่างเดียวเนาะเพราะว่ากระดูกเราไม่ได้เป็นรองน้องแต่ว่าความเร็วแล้วก็ทางมวยอย่างนี้เนาะ
<laughs> ครับผม ครับ ครับ
เป็นไงบ้างก็ช่วงนี้ก็ทำร่างกายอะไรอย่างเดียวเลย
ทำละครับผม ถ้าร่างกายดีก็ <laughs> น่าจะสนุกครับ
มุ่งมั่นขนาดไหนครับกับไฟท์เนี่ยกับตะวันฉายเนี่ย
ก็มุ่งมั่นเต็มที่เลยครับไฟต์นี้ครับ ถือว่าเป็นไฟ สำคัญเลยครับผม
ถ้าชกก็เป็นการป้องกันแชมป์ไหม
เป็นป้องกันแชมป์ครับ
เราเป็นแชมป์โลก รุ่นอะไรนะ
70 กิโลครับ เฟเธอร์เวท
เฟเธอร์
ครับผม
ของมวยไทยอยู่ป้องกันมากี่ครั้งแล้วครับ
ครับ ป้องกันมา3ครับผม
3 ครั้งครั้งแรกได้จากที่ได้แชมป์เลย
ค รั้งแรกได้จากพงศิริครับ
อ๋อที่เขาบินไปแทนวันนั้น
ครับ
แล้วก็ป้องกันกับ
กับพี่ยอดแสนไกล แม็กนัทแล้วก็ไฟล่าสุดจิมมี่ ครับ
นี่คือเส้นทางในวันแชมเปี้ยนชิพเนาะ
ครับผม
ถ้าเป็นแชมป์อยู่ก็ค่าตัวจะเยอะใช่ไหมถ้าแชมป์หลุดก็ต้องหวงไว้หน่อยอ่ะ
<laughs> ครับ ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผมขออนุญาตรบกวนเวลาแป๊บเดียวครับก็เล่นมวยต้องออกตัวกันหน่อยนะครับใครอยากออกตัวกับผมพักยกเอกชุมพรครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย add ไลน์ไปเลย @aek86 นะครับใส่แอดข้างหน้าตามด้วยตัว A ตัว E ตัว K แล้วก็เลข 8 กับเลข 6 นะครับหรือว่าจะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ข้างๆผมนะครับพักยกของผมเป็นระบบอัตโนมัตินะครับจบ 1 คู่ผมเคลียร์เงินเลยแล้วก็เล่นน้อย100 200เนี่ยสวยงามมากครับเพราะว่าของผมเนี่ยจริงๆแล้ว10 บาทก็เล่นได้นะครับเอาไว้ออกตัวเอาไว้ลุ้นเอาไว้เชียร์ของผมเนี่ยผมการันตีเรื่องของคุณภาพเรื่องของระบบแล้วก็เรื่องของการเงินใครมีปัญหาผมตามให้ทุกกรณีผมรับผิดชอบทุกกรณีนะครับแล้วก็ไว้ใจได้ครับหายห่วงฝากนะครับพักยกเอกชุมพร @aek86 ขอบคุณและสวัสดีครับ